เมื่อวานนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณศุภมาสอิสระภักดี ประธานคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวานนี้ไปกล่าวปาฐกถาพิเศษ ในงานวิศวะจุฬาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี นะ Engineering the Future นวัตกรรมเปลี่ยนอนาคต
ค่ะ
จัดโดยสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ มีผู้เข้าร่วมงานคับคั่งเลยนะ แล้วในงานนี้ ท่านรัฐมนตรีศุภมาสก็เน้นย้ำนะเรื่องนวัตกรรมมีความสำคัญกับการพัฒนาประเทศยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็กล่าวถึง ทิศทางสำคัญในการปรับกลไกสื่อการสื่อสารภาครัฐ
ค่ะ
นะบอกว่าระบบใหญ่เนี่ยประเทศไม่ได้ขาดข้อมูลนะ แต่ข้อมูลมันกระจายและเข้าถึงยาก
อืม
จึงต้องพัฒนาระบบสื่อใหม่ เพื่อให้ประชาชนใช้งานได้จริงระบบตรวจสอบข่าวปลอมระบบสรุปข้อมูลอัตโนมัติ เอ ไอ Influencer เพื่ออธิบายข้อมูลของรัฐให้เข้าใจง่าย
ค่ะ
และระบบล่ามภาษามืออัตโนมัติจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลทุกกลุ่มได้อย่างเท่าเทียมกัน
อืม
แล้วนอกจากนี้ในฐานะประธานกรรมการประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธี คุณศุภมาสพูดถึงการเตรียมระบบข้อมูลกลางสำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ นะ ซึ่งเป็นงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะ การเตรียมระบบข้อมูลกลางจะจะจัดระเบียบข้อมูลสำคัญเป็นหมวดหมู่ ค้นหาง่ายเชื่อมโยงถึงกันได้ง่ายแล้วนำไปใช้เผยแพร่ได้ทันที
อืม
นะแล้วก็วางการสื่อสารแบบไทม์ไลน์ที่ชัดเจน
ค่ะ
จัดทำสื่อในรูปแบบที่เข้าใจง่ายมีระบบตรวจสอบข้อมูลเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนคือทั้งหมดเทคโนโลยีมันทำได้
ค่ะ
แล้วจะเดินหน้าทำโดย จัดการ ระบบสื่อของรัฐ
ค่ะ
ในงานสำคัญนี้ก็คืองานพระราชพิธีฮะ
อืม ค่ะ
นะบรรยากาศในงานเมื่อวานนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนความเห็นทั้งเรื่องนวัตกรรมเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ทิศทางที่จะมีการปรับเปลี่ยนในยุครัฐบาลปัจจุบัน
ค่ะ
ก็มีเสียงชมนะรัฐมนตรีศุภมาสในงานนี้
อืม อืมค่ะ
นะ นี่คือเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ในฐานะ ประธานคณะกรรมการประชาสัมพันธ์สื่อสารงานพระราชพิธีถวายพระเพลิง
ค่ะ ค่ะ
นะรัฐมนตรีศุภมาสอิสระภักดี
ค่ะ